ไข่ขาวผงผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้หรือไม่ค่ะ โดยเฉพาะโรคไตระยะ 4 ระยะ 5 ที่มีค่า GFR ต่ำกว่า 30% นะคะ ก่อนที่เราจะไปทานไข่ขาวผงกัน เรามาดูกันก่อนว่าไข่ขาวผงเนี่ยเขาให้โปรตีนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าไข่ขาวผงก็คือไข่ขาวนี่แหละค่ะที่เขาไปสกัดเป็นผงทำให้ทานได้ง่ายมากขึ้น คนไข้ทานได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เรามาดูกันที่ข้างฉลากนะคะของตัวไข่ขาวผงค่ะ เขาก็จะระบุไว้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างติดตลาดนะคะ หรือว่าที่อ้อมดูมาเนี่ยเขาจะบอกไว้ว่าไข่ขาวผง 1 ช้อนหรือว่า 1 สกู๊ปนะคะ เทียบเท่ากับไข่ขาว 1 ฟองค่ะ นั่นก็คือปริมาณโปรตีนที่เราจะได้เข้าไปนะคะ เมื่อเราทานไข่ขาวผงเข้าไปนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตโดยเฉพาะโรคไตระยะ 4 ระยะ 5 เนี่ยเราจะต้องควบคุมโปรตีนนะคะ ไม่มากเกินไปและก็ไม่น้อยเกินไปค่ะ เฉลี่ยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไตเสื่อมระยะ 4 ระยะ 5 ปริมาณโปรตีนที่ต้องการต่อวันนะคะ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่ควรจะเป็นของเรานะคะ เฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 30-40 กรัมต่อวันนะคะ ซึ่งโปรตีนที่เราได้มาจากไหนบ้าง ก็จะมาจากไข่ขาว เนื้อไก่ เนื้อปลา หรือว่าในหมวดข้าวแป้งนะคะ หรือว่าผักผลไม้ มีโปรตีนเหมือนกันทั้งสิ้นนะคะ เฉลี่ยแล้วนะคะ คืออันนี้เป็นโปรตีนรวมที่เราต้องการต่อวัน แต่ถ้าเกิดว่านำออกมาหักแค่โปรตีนจากไข่หรือว่าไก่ปลาที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ช้อนกินข้าวหรือว่าช้อนโต๊ะต่อมื้อเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไข้ท่านใดที่ทานไข่ขาวผงเข้าไป เราก็จะต้องนำไปหักลดกับ ตัวเนื้อสัตว์ที่เราต้องการต่อมื้อด้วยนะคะ อย่างเช่นเราต้องการ เนื้อสัตว์หรือว่าไข่ไก่ปลาเนี่ยรวมแล้วนะคะ 3 ช้อนต่อมื้อ เราทานไข่ขาวผงไป 1 ช้อนนะคะ เราก็ต้องไปหักลดกับ โปรตีนที่เราต้องการก็คือ 1 ช้อนก็จะเหลือทานอีกแค่ 2 ช้อนนั่นคือเนื้อสัตว์ที่เราต้องทานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทานมากเกินไปเราไม่หักลดก็จะทำให้ค่าของเสียมันสูง BUN สูงขึ้น ค่าไตก็ไม่ดีขึ้น อาการคนไข้ก็จะทรุดลงมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคนไข้ที่ยังทานอาหารได้ปกติทานเนื้อปลาเนื้อไก่ได้ทานแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนไข้ที่เราดูแลอยู่ ไม่สามารถทานอาหารได้ทานโปรตีนไม่ได้เราก็ทานไข่ขาวผงเข้าไป เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราได้รับโปรตีนที่เพียงพอนะคะ โปรตีนเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ไข่ขาวเป็นโปรตีนคุณภาพดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามากเกินไปก็ไม่ดีสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ โดยเฉพาะโรคไตระยะ 4 และก็ระยะ 5 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอ้อมก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะคะ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ